ตัวกันดูด ELCB ตัวนี้จะตัดอยู่ที่ 15 มิลลิแอมป์ ที่ 10 มิลลิแอมป์ไม่ตัด 11 มิลลิแอมป์ไม่ตัด พอไป 12 มิลลิแอมป์มันตัดเลย มันตัดที่ 12.5 มิลลิแอมป์ ตัดต่ำกว่าสเปค แต่ถ้านำมาต่อขนานกันแบบนี้ จะตัดที่กระแสเพิ่มขึ้นหรือไม่ 13 มิลลิแอมป์ไม่ตัด ถ้าใช้ตัวเดียว 12 มิลลิแอมป์ก็ตัดแล้ว 17.9 มิลลิแอมป์ไม่ตัด ตัดที่ 21 มิลลิแอมป์ การต่อขนานตัดเพิ่มขึ้น 1 เท่าตัว แต่ข้อเสียของมันก็คือ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเสีย ถึงมันจะตัดไฟก็ยังวิ่งไปได้อยู่ดี ผมจะจำลองให้ดู ตอนนี้ผมได้ใส่เบรกเกอร์ธรรมดา 1 ตัว ขนานเข้ากับตัวกันดูด เป็นการจำลองว่า ตัวกันดูดตัวนี้เสีย หมายว่าเขาเสีย 1 ตัว แล้วมาต่อขนานกันไว้ จะเกิดอะไรขึ้น ผมจะเปิดหลอดไฟไว้ ตัดแล้วร้องด้วยครับ ปรากฏว่าตัดไปแล้วไฟก็ยังไม่ดับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ตัด นี่ก็คือข้อเสียของการต่อขนาน เพื่อเพิ่มกระแสการตัด สรุปไม่ดีไม่ควรทำครับ เฮ้ย ไหม้เลยวะเฮ้ย ทำไมไหม้เลย มีกลิ่นฟันขึ้นด้วย ตรงนี้มีฟันขึ้นเลย ตัวนี้เสียด้วยนะครับ เกิดจากอะไรไม่รู้มันดังเอียดเอียดตะกี้แล้วมีกลิ่นไหม้ด้วย พอเปิดพึบฟันขึ้นเลย มีฟันขึ้นที่ตัวมันด้วยครับ ปิดก่อนให้ก่อน มีกลิ่นฟันไฟขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นห้ามต่อขนานโดยเด็ดขาดครับ พอมีตัวหนึ่งตัดและตัวหนึ่งเกิดเสีย จะทำให้ตัวนี้ไหม้เสียหายไปด้วยนะครับ ส่วนสาเหตุยังไม่รู้ แต่ตอนนี้มันไหม้จริงๆนะ ผมจะเปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ไม่มีกลิ่นแล้วไม่มีควันไฟขึ้นแล้ว แล้วมันเสียหรือเปล่า เมื่อปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ลงมาก็เท่ากับว่า เป็นการใช้ ELCB ตัวเดียว ผมจะลองเปิดขึ้นมาว่าเครื่องนี้เสียหรือไม่ เสียไปแล้วครับ ไม่ตัดแล้ว ELCB เสียไปเลยครับ ตัวกันดูดตัวนี้เสียเลย กดปุ่มไม่ตอบสนองแล้วพัง น่าจะเกิดจากการที่มันตัดเมื่อมีไฟรั่วเสร็จแล้วไฟตรงนี้ ไม่ได้ตัด ทำให้ไฟเกิดการย้อนกลับเข้าไป ในแผงวงจร ทำให้บอร์ดวงจรไหม้เสียหายนั่นเอง แต่การเปิดปิดยังใช้ได้อยู่ สรุป ตัวกันดูด ELCB ไม่สามารถต่อขนานกันได้ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายและเกิดความเสียหายต่อตัว ELCB หรือตัวกันดูด ส่วนคลิปใหม่ผมจะวางไว้ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ